มาสบายดีพี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคน มาพบพ้อกับเมนูตำข้าวปุ้น ตำรวมมิตรตำหอยเชอรี่พี่น้อง นะเบาๆหลายละ มาแซ่บๆนำกันนะพี่น้องขออนุญาตใส่ซ้อน ตักหอยเชอรี่ให้คำใหญ่ๆหอยปังไหม แซ่บพี่น้อง ผักกาดดอง อืม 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 บักหอยไหมพี่น้อง บักหอย ผักกาดดองหรือว่ากิมจิ กระเทียมดอง หัวบักหอย หอยเชอรี่ไหมพี่น้อง หยอดผักเกษตรนวล เมนูนี้ เห็ดเป็นกับแกล้มก็ดีพี่น้อง จัดคำใหญ่ๆเพื่อพี่เพื่อน้อง ข้าวปุ้นต้องใส่มือ ต้องแซ่บ หอยสามโทน ยอดผักเกษตรเฮาก็หาตาม หัวตามสวน ในบ้านแล้วพี่น้องบ่ได้ซื้อหรอกของอยู่บ้านนอก เขาว่าจำเป็น หอยสามโทน ฟินในอารมณ์แบบสุดๆพี่น้องมัน มันเลยกินโดน อ่ะจะฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่องบ๋อม บ่าวภูไท คนบ่ดื้อ อ่ะ มื้อนี้ก็ ขอจบการแสดง การกินเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ